ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 10 อันดับอนิเมะที่ผมชอบยุค 90 นะครับ มาเริ่มกันที่อันดับ 10 Nube มืออสูรล่าปีศาจ ฮิโรชิ นักเรียนชั้นป.5 ย้ายเข้ามาเรียนที่โรงเรียนประถมโดโมริ เนื่องจากปัญหาทางด้านนิสัยส่วนตัว ฮิโรชิได้อยู่ในห้องป.5/3 ซึ่งมีครูประจำชั้นชื่อนูเอโนะเมซุเกะ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่มีพลังวิญญาณ หรือที่เหล่านักเรียนในชั้นเรียกว่า Nube เขาใช้มืออสูรที่อยู่ข้างซ้ายช่วยกำจัดปีศาจที่สิงอยู่ในตัวฮิโรชิ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ฮิโรชิเป็นเด็กก้าวร้าวได้สำเร็จ จึงทำให้ฮิโรชินับถือในตัวของ Nube เป็นอย่างมาก อันดับที่ 9 Yaiba เมื่อคุโรงาเนะ Yaiba นักเคนโดจิ๋วจอมซ่าสุดแสบ ต้องมาต่อสู้กับโอนิมารุ เพื่อนนักเรียนและคู่ปรับเคนโด ที่กลายมาเป็นมารที่ต้องการยึดครองโลก เนื่องจากโดนลูกแก้วปีศาจครอบงำ คุโรงาเนะ Yaiba จึงต้องออกเดินทางเพื่อตามหาลูกแก้วในตำนาน ที่จะสามารถสยบลูกแก้วปีศาจลงได้ เรื่องยุ่งๆก็เลยเกิดขึ้น อันดับที่ 8 Fushigi Yuugi ยูกิ มิอากะ เด็กสาวผู้หลงเข้าไปในเมืองประเทศจีนยุคโบราณ และได้กลายเป็นธิดาเทพ ผู้รวบรวม7ดาวบริวารหงทองซูซาคุ เพื่อปกป้องเมืองโคนันให้พ้นจากการคุกคามของแคว้นเพื่อนบ้าน การเดินทางเพื่อรวบรวม7ดาวบริวาร ก่อให้เกิดเรื่องราวมากมายทั้งมิตรภาพ การต่อสู้ และความรัก อันดับที่ 7 Ranma Ranma ซาโอโตเมะ พระเอกของเรื่อง ซึ่งได้เดินทางฝึกวิชากับเกนมาในเมืองจีน แต่เกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงไปในบ่อน้ำต้องคำสาปทำให้ Ranma กลายเป็นผู้หญิงผมแดงเมื่อโดนน้ำเย็น ส่วนเกนมากลายเป็นหมีแพนด้า ทั้งคู่จะกลับเป็นร่างเดิมเมื่อโดนน้ำร้อน หลังจากนั้นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายก็ได้เริ่มขึ้น อันดับที่ 6 นินทามะ ลันทาโร่ เรื่องราวของเรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อลันทาโร่ คิริมารุ และชิมเบ้มาสมัครเป็นนักเรียนโรงเรียนนินจาในเวลาพร้อมๆกัน และทั้ง3ก็ตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนรักในวันนั้น เรื่องราววุ่นๆในการใช้ชีวิตใต้รั้วโรงเรียนนินจาของทั้ง3คนจึงเริ่มต้นขึ้น อันดับที่ 5 Cardcaptor Sakura เด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอายุ 10 ขวบ ชื่อว่าซากุระคิโนโมโตะ ได้พบกับหนังสือการ์ดเล่มหนึ่งในห้องทำงานชั้นใต้ดินของพ่อของเธอ และทำการเปิดมันออก เป็นเหตุให้การ์ดทั้งหมดในหนังสือกระจายออกไปหายไปตามที่ต่างๆของเมือง ด้วยเหตุนี้เองทำให้เธอต้องรับผิดชอบโดยการตามหาการ์ดที่หายไปทั้งหมด ซึ่งในการค้นหาการ์ดแต่ละใบนั้น เธอต้องใช้พลังเวทมนต์เข้าต่อสู้กับการ์ดก่อนที่จะทำการเปลี่ยนให้การ์ดกลับคืนสู่สภาพเดิม อันดับที่ 4 Let's and Go สองพี่น้องที่มีใจรักในการเล่นรถแข่งตั้งแต่เด็กๆ โดยที่มีพ่อเป็นผู้ให้คำปรึกษา เมื่อสองพี่น้องโตขึ้นมาก็ได้พบว่าโลกของรถแข่งที่เขามีอยู่นั้นเล็กนิดเดียว ทั้งคู่จึงอยากที่จะออกไปหาประสบการณ์จากสนามแข่งที่ใหญ่กว่า และการผจญภัยก็เริ่มขึ้นเมื่อทั้งคู่ต้องพบกับคู่แข่งที่มีความสามารถและมีประสบการณ์ อันดับที่ 3 Flame of Recca นินจาเงาอัคคีมีชื่อเสียงโด่งดัง มีชื่อเสียงในเรื่องของความสามารถในการสร้างอาวุธอสูรขึ้นมาหลายอย่าง เลกะและคุเลเป็นพี่น้องต่างมารดาของโอกะ ตามกฎของเงาอัคคี ผู้สืบทอดตำแหน่งหัวหน้านินจาเงาอัคคี มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น คุเลถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวกาลากินีแห่งหมู่บ้าน และต้องถูกกำจัดออก อันดับที่ 2 Digimon Adventure Zero Two หลังจากโลกดิจิตอลสงบสุขได้ด้วยเหล่าดิจิมอนกับเด็กที่ถูกเลือก 3 ปี ต่อมาในปี 2002 ดิจิมอนไกเซอร์ได้ออกก่อกวนโลกดิจิตอลจนปั่นป่วน ทำให้โลกดิจิตอลต้องหาเด็กที่ถูกเลือกอีกครั้ง เพื่อช่วยกันทำให้โลกดิจิตอลกลับมาเป็นเหมือนเดิม อันดับที่ 1 Yu Yu Hakusho ยูสุเกะเด็กหนุ่มที่ฟื้นจากความตาย เพราะมีข้อตกลงกับยมบาลแลกกับการที่ต้องเป็นนักสืบโลกวิญญาณ นั่นเป็นจุดพลิกผันชีวิตให้เขาต้องเข้าสู่โลกแห่งการต่อสู้ เพื่อปกป้องมนุษย์จากเหล่าปีศาจ โดยมีโบตันยมทูตจากนรกคอยช่วยเหลือ และได้ฝึกวิชากับปรมาจารย์เกนไค มีไม้ตายคือพลังกระสุนวิญญาณ และมีคู่หูอีก 3 คนคือคุวาบาร่า คุราม่า และฮิเอ เป็นยังไงกันบ้างครับ เป็นอนิเมะที่บ่งบอกถึงอายุกันเลยทีเดียว ตอนหน้าจะพูดถึงเรื่องอะไร ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ